ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนูอ่อนแอมาก คนผู้นั้นคือผู้อาวุโสเมื่อมาถึงเขาก็พูดบางอย่างออกมาทำให้หัวใจของเฉวียนหลิงก็สิ้นหวังลง ผู้อาวุโสรับสัญญาเดิมพันมาจากมือของหลี่หยวนหมิงและเดินเข้าไปหาเฉวียนหลิงพลางพูดว่าเฉินจือหยวนคือคนของอารามไปหยุนของพวกคุณสัญญาที่เขาร่างขึ้นมาฉบับนี้จะต้องปฏิบัติตามอย่างไม่มีข้อแม้ เฉวียนหลิงตัวแข็งทื่อด้วยความตกตะลึงมองผู้อาวุโสด้วยความตกใจก่อนจะโพล่งออกมาผู้อาวุโสทำไมท่านถึงได้ปกป้องอารามซานชิงแบบนี้ล่ะ ผู้อาวุโสส่ายศีรษะข้าไม่ได้ปกป้องอารามซานชิงแต่ข้ากำลังช่วยอารามไปหยุนของพวกเจ้าอยู่ ผู้อาวุโสเคยเห็นพฤติกรรมของพวกเขามาก่อนและมันก็ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากหากยังไม่เปลี่ยนแปลงหลักฐานของอารามไปหยุนสั่งสมมานานนับพันปีจะต้องถูกทำลายลงแน่ ฮ่าฮ่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นเฉวียนหลิงไม่ได้เชื่อคำพูดของเขาเพียงรู้สึกว่าเขาปกป้องอารามซานชิงเท่านั้น รู้แบบนี้ไม่เชิญเขามาจะดีกว่า เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเฉวียนหลิงจึงพูดกับเหล่านักแสวงบุญที่ยาที่นั่นทุกท่านออกไปก่อนได้ไหมเรามีเรื่องภายในต้องคุยกัน ทุกคนต่างมองหน้ากันหลังจากที่ได้ยินประโยคนี้และเริ่มแปลกใจแต่ก็ไม่ได้คัดค้านและยอมเดินออกไปแต่โดยดี จากนั้นผู้อาวุโสก็มองไปทางฉินเลี่ยและคนอื่นๆก่อนจะพูดว่าทิวทัศน์บนภูเขาไม่เลวเลย เจ้าสามารถพาคนในครอบครัวไปเดินเล่นที่นั่นได้นะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเลี่ยก็มองไปที่โจโจเขาพยักหน้าแล้วยัดขนมใส่มือของโจโจและจับแก้มที่นุ่มฟูของเธอ โจโจเงยหน้าขึ้นมาและยิ้มให้กับเขาพร้อมกับโบกมืออ้วนๆแล้วเจอกันนะคะคุณพ่อ อืม เย่หลิงเฟิงก็ออกมาจากที่นั่นเช่นกันและก่อนที่จะออกไปเขาก็ชำเลืองมองเหวินจิ้งเพื่อบอกให้เธอดูแลโจโจ ไม่นานนักภายในห้องนั้นก็เหลือเพียงแค่คนของอารามซานชิงและอารามไปหยุน ผู้อาวุโสเดินไปที่โจโจและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าหนูน้อยช่วยเชิญปรมาจารย์หลี่ออกมาหน่อยได้ไหม จูซือเอียของอารามซานชิงมีแซ่หลี่ โจโจส่งเสียงเอะและเอียงศีรษะมองไปที่เขาเขารู้ว่าจูซือเอียอยู่กับเธอได้อย่างไรแล้วเขาจะได้ยินสิ่งที่พวกเธอพูดตอนที่เข้าร่วมการทดสอบของลัทธิเต๋าหรือเปล่านะ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของโจโจก็เบิกกว้างขึ้นขณะนี้หนูน้อยรู้สึกเขินอายเล็กน้อย หลังจากที่แสดงละครมานานนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกอับอายที่สุด เมื่อเห็นสีหน้าที่ไม่มีชีวิตชีวาของเธอผู้อาวุโสก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแววตาที่ดูขุ่นมัวคูนั้นยังคงแฝงความความเมตตาอยู่ด้วย ศิษย์ที่ได้รับเลือกจากจูซือเอียของอารามซานชิงจะเป็นคนจิตใจต่ำทรามได้อย่างไร แม้หนูน้อยจะมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวอันตรายต่อใคร เมื่อเห็นท่าทางของเขาดูเป็นคนพูดง่ายหลังจากที่หนูน้อยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็หยิบรูปไม้แกะสลักออกมาจากกระเป๋า จากนั้นจูซือเอียก็ลอยออกมานั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศและมองเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่าไม่เลวเลยเจ้าสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของข้าได้ ผู้อาวุโสคุกเข่าคำนับเขาด้วยความเคารพ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนของอารามซานชิงแต่จูซือเอียก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสของเขาเช่นกัน ลุกขึ้นเถอะจูซือเอียมีความประทับใจที่ดีต่อเขาเช่นกันเขาหันไปมองเฉวียนหลิงด้วยแววตาที่เย็นชาทันทีทำไมเจ้าจะไม่ยอมทำตามสัญญาอย่างนั้นหรือเด็กน้อย เมื่อสิ้นเสียงพูดก็มีความรู้สึกกดดันพุ่งเข้ามาอย่างแรงจนหน้าผากของเฉวียนหลิงเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเขาเม้มริมฝีปากแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา ในเวลานี้หากพูดอะไรออกไปแม้แต่คำเดียวอารามไปหยุนจะต้องหารไปแน่ ฮ่าฮ่า และเขาเองก็ไม่สามารถแบกรับความรับผิดชอบนี้ได้ จูซือเอียเองก็รู้ถึงสิ่งนี้จึงไม่อยากจะพูดอะไรไร้สาระกับเขาเพียงกล่าวออกมาตรงๆว่าเจ้าคนแซ่เฉินเจ้ายังไม่รีบออกมาอีกหรือเจ้าจะหดตัวอยู่ในกระดองตลอดไปเลยหรืออย่างไร วินาทีต่อมาก็เกิดลมกระโชกแรงมากพัดผ่านเข้ามาในห้องจากนั้นร่างที่โปร่งแสงก็ค่อยๆปรากฏขึ้นร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงแห่งบุญกุศลใบหน้าของเขานั้นดูมีบารมีและสง่างาม เมื่อเห็นเช่นนั้นเฉวียนหลิงก็รีบลุกขึ้นและทำความเคารพทันทีจู่ซือเอีย ท่านนี้ก็คือจู่ซือเอียของอารามไปหยุนผู้ที่มีแซ่เฉินนั่นเอง ปรมาจารย์เฉินชำเลืองมองเขาก่อนจะพูดอย่างช้าๆว่าเฉวียนหลิงเจ้าไม่เข้มงวดในคำสอน ก็เท่ากับว่าเจ้านั้นมีความผิดด้วยใช่ไหม ศิษย์ผิดไปแล้วครับเฉวียนหลิงไม่กล้าแม้แต่จะโต้เถียง ดังนั้นเขาจึงยอมรับผิดอย่างตรงไปตรงมา เอาไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วข้าจะชำระบัญชีกับเจ้าภายหลัง ครับเฉวียนหลิงไม่กล้าพูดอะไรมากกว่านี้ไม่กล้าแม้แต่จะนั่งเขาเพียงแค่ยืนก้มหน้าอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า จากนั้นสายตาของปรมาจารย์เฉินก็จับจ้องไปที่ปรมาจารย์หลี่สีหน้าของเขาดูผ่อนคลายลงเล็กน้อยเหล่าหลี่ไม่เจอกันนานสบายดีหรือเปล่า ข้าสบายดีปรมาจารย์หลี่เชิดคางขึ้นและมองออกไปจากนั้นก็ตะคอกออกมาเบาๆศิษย์ของเจ้าทำให้ข้าไม่พอใจ ปรมาจารย์เฉินรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นและเขาเองก็ปวดศีรษะเล็กน้อยปรมาจารย์หลี่คนนี้รับมือยากที่สุดเขามักจะไม่ยอมใครง่ายๆและพวกเขานั้นก็ดันมาทำผิดต่อคนแบบนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องจะต้องได้รับการแก้ไขก่อนปรมาจารย์เฉินถอนหายใจออกมาแล้วเหล่าหลี่จะทำอย่างไรต้องการให้อารามไปหยุนหายไปให้ได้เลยใช่ไหม ไอ้หยาอย่าพูดแบบนั้นปรมาจารย์หลี่โบกมือไปมาอย่าพูดเหมือนข้าจงใจรังแกเจ้านี่คือสิ่งที่ศิษย์ของเจ้าได้ตกลงเองและลงนามในสัญญาอย่างชัดเจนไม่มีใครบังคับพวกเขาทั้งนั้นกลับกันศิษย์ของข้ายังถูกศิษย์ของเจ้าบังคับให้ลงนามอีกด้วยหากพวกเขาไม่มีความสามารถพอคงจะไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ตอนนี้ นั่นเป็นเพราะพวกเขาเล่นละครเก่งต่างหากล่ะ ปรมาจารย์เฉินชำเลืองมองไปที่โจโจเขาเห็นดวงตาของหนูน้อยอย่างชัดเจนหนูน้อยไม่มีท่าทีตกใจเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นเขากลับกันเธอยังจ้องมาที่เขาอย่างอยากรู้อยากเห็นอีกด้วย แม้แต่ศิษย์ที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดของอารามไปหยุนยังไม่กล้าสบตากับเขาโดยตรงแบบนี้เพราะจะถูกแสงสีทองบนร่างกายของเขาแผดเผาจนไม่แต่ทว่าหนูน้อยกลับไม่เป็นอะไรเลยเธอช่างเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์พิเศษมากจริง ฮ่าฮ่า ถึงจะรู้ว่าพวกเขาใช้กลอุบายหลอกล่อปรมาจารย์เฉินก็ยังอดโมโหไม่ได้เพราะรู้ว่าต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดศิษย์ของตนเป็นคนเริ่มก่อน ถึงแม้เขาจะโมโหศิษย์ของตนเองแค่ไหนแต่สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ต้องขอร้องแทนพวกเขาเท่านั้น ข้าจะลงโทษพวกเขาเองขอเหล่าหลี่โปรดเมตตาและให้โอกาสพวกเขาได้กลับเนื้อกลับตัวด้วย ขณะที่พูดเขาก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ทั้งสองต่อสู้กันมาอย่างยาวนานและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ใบหน้าของปรมาจารย์หลี่จึงเต็มไปด้วยความลำบากใจ เดิมที่เขาเองก็ไม่ได้คิดอยากจะทำลายอารามไปหุนอยู่แล้วเขาจึงพูดขึ้นว่าเอาล่ะว่าแต่เหล่าเฉินเจ้าอย่าแซงทำเป็นไม่รู้ไอหน่อยเลยเราต่างก็เป็นจูซือเอี่ยข้าเข้าใจดีมีอารามเต่านับหมื่นแห่งงอไม่ได้มีเพียงอารามนี้อารามเดียวไม่มีอารามไปหยุนที่นี่ก็ยังมีอารามไปหยุนที่อื่นเป็นไปไม่ได้ที่อารามไปหยุนจะจบสิ้นลงเจ้าไม่ต้องมาแสดงบทบาทน่าสงสารกับข้าหรอก เพียงแต่ที่นี่คือจุดเริ่มของอารามไปหยุนก็เท่านั้นและเป็นจุดศูนย์กลางของอารามไปหยุนหากสูญเสียแกนกลางนี้ไปมันก็จะทำให้สูญเสียสมดุลทั้งหมดไปด้วย ปรมาจารย์หลี่พูดต่อศิษย์ของนายรู้ดีที่สุดว่าพวกเขาทำอะไรพวกเขารังแกเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในครอบครัวของข้าโจโจไม่ได้มีเรี่ยวแรงมากขนาดนั้นแขนขาน้อยๆแค่บีบก็หักแล้วจะไปสู้แรงผู้ใหญ่อย่างพวกเขาได้อนังไร ถูกต้องโจโจพยักหน้ารับเสาอากาศบนศีรษะก็แกว่งตามท่าทางของเธอราวกับว่ากำลังสนับสนุนคำพูดของปรมาจารย์อยู่ หนูน้อยแกว่งแขนและขาสั้นๆที่เต็มไปด้วยเนื้อแน่นๆอย่างไร้เดียงสาแล้วพูดเบาๆว่าหนูเพิ่งจะอายุสี่ขวบครึ่งหนูยังเป็นเด็กและยังอ่อนแอมากๆด้วย อ่อนแออย่างนั้นหรือ ถ้าเธออ่อนแอทั้งใต้ล่าคงจะไม่มีใครแข็งแกร่ง ปรมาจารย์เฉินรู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาอีกครั้งพูดมาตรงๆเถอะ เขามองทะลุอย่างชัดเจน ว่าอารามซานชิงนั้นมีพรสวรรค์ทางด้านการแสดงและไม่มีใครเทียบพวกเขาได้เลยจริง ฮ่าฮ่า มันง่ายมากอารามไปหุนแห่งนี้ต้องเปลี่ยนชื่อต่อจากนี้ไปที่แห่งนี้จะเป็นของอารามซานชิงส่วนสิทธิ์ของเจ้าข้าไม่ต้องการข้าต้องการแค่สถานที่เท่านั้น ขณะที่พูดนั้นเขาก็มองไปทางเฉวียนหลิงด้วยความรังเกียจ เมื่อได้เช่นนี้ปรมาจารย์เฉินก็เงียบไปครู่หนึ่งและในที่สุดเขาก็พยักหน้าตกลง นี่คือวิธีที่ได้รับความเสียหายน้อยที่สุดแล้ว เมื่อเห็นว่าเขาตกลงแล้วเฉวียนหลิงก็ใจหล่นวูบลงไป แม้ว่าจะมีอารามไปหยุนอยู่อีกมากมายแต่บนภูเขาเทียนอันแห่งนี้มีอารามไปหยุนเพียงแห่งเดียวเท่านั้นหากสูญเสียที่แห่งนี้ไปจะให้เขาเป็นเจ้าอารามได้อย่างไร แต่โชคยังดีที่พวกเขาไม่ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของอารามซาชิงหากเป็นแบบนั้นแล้วสมบัติของพวกเขาก็จะถูกยึดไปจนหมด ราวกับว่าอ่านใจเขาออกโจโจยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดออกมาทันทีไอ้หยาลืมไปเลยว่าตาแก่หน้าโง่กับศิษย์ผู้โง่เขลายังบาดเจ็บอยู่เลยนี่นา วันนั้นตอนที่จัดการวิญญาณชั่วร้ายอายุพันปีอยู่พวกเขาจงใจไปก่อกวนจนเกือบทำให้เราจัดการวิญญาณชั่วร้ายอายุพันปีไม่สำเร็จแต่สุดท้ายเราก็จัดการมันได้ช่างโชคร้ายที่ตาแก่หน้าโง่กับศิษย์ผู้โง่เขลาสัมผัสโดนไอชั่วร้ายและตอนนี้ก็ยังคงอาการโคม่า เธอกระพริบตาขณะที่จ้องมองเฉวียนและพูดอย่างใจกว้างว่าหนูเป็นแค่เด็กไม่ได้ถือสาผู้ใหญ่หรอกหนูให้อภัยพวกเขาและหนูยังสามารถรักษาพวกเขาได้อีกด้วยเพียงแต่ว่ายาที่ใช้รักษานั้นต้องเป็นราชาโสมอายุแปดร้อยปีเป็นส่วนผสมซึ่งมีราคาค่อนข้างแพง อาจารย์ลุงเฉวียนหลิงลุงสนิทกับตาแก่หน้าโง่ขนาดนั้นถึงแม้จะต้องเอามรดกของตัวเองมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนลุงก็ยอมช่วยเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ